อ่าสวัสดีค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็อีกหนึ่งสิ่งที่มือใหม่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของไม้มงคลนั่นก็คือราคา ราคาจำหน่ายไม้มงคลนะคะ ก็หลายๆคำถามหลายๆท่านที่ทักมาทาง inbox ในเรื่องของราคา วันนี้เป็นราคาที่ครูจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าแล้วเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่าไม้มงคลแต่ละชนิดมันวันนี้เป็นอโกนิมานะคะมีทั้งไม้รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะมีรุ่นเก่าวันนี้เป็นไม้รุ่นเก่าที่ ค่อนข้างที่จะหายากอย่างเช่นเสริมลาภนะคะเสริมลาภเป็นไม้ที่หายากนะคะก็ฟอร์มกอขนาดนี้ครูก็จำหน่ายอยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ไซส์ประมาณไหนนะคะก็เป็นไซส์ที่ใหญ่คุณลูกค้าต้องการเอาไปตั้งที่หน้าร้านนะคะหน้ากิจการก็ต้องการ ไซส์ที่ใหญ่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในเรื่องของราคาและฟอร์มของต้นไม้เมื่อนำไปแล้วนะคะก็จะแนะนำให้เปลี่ยนกระถางเพราะว่าไม้ตรงนี้เป็นไม้ฟอร์มกอที่พร้อมจะเปลี่ยนกระถางนะคะก็จะแนะนำให้ วิธีการนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในวันนี้นะคะสำหรับ เพจนี้สอนสร้างรายได้มือใหม่แม่บ้านวัยเกษียณมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ มีความจำเป็นเหมือนกันในเรื่องของชื่อต้นไม้ในเรื่องของราคานะคะก่อนที่เราจะไปสร้างอาชีพตรงนี้นะคะไปไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่านะคะวันนี้อ่าก็มีคุณลูกค้านะคะ สั่งเอาไว้เนาะสาม สามชนิดนี้นะคะก็จะมีต้นเสริมลาภเสริมลาภเป็นไม้รุ่นเก่านะคะอันนี้คือ คือต้นเสริมลาภเป็นฟอร์มนี้เลยนะคะฟอร์มนี้ไซส์นี้นะคะครูก็จำหน่ายอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะยังไม่รวมส่งนะคะตัวนี้ยังไม่รวมส่งค่าส่งตามจริงนะคะก็คิดกับคุณลูกค้าตามจริงนะคะลักษณะของเสริมลาภเป็นแบบไหนนะคะก็ลักษณะของเสริมลาภเป็นไม้รุ่นเก่านะคะเขาจะไปคล้ายกับเสริมทรัพย์นะคะแต่ตัวนี้พื้น เหลืองกระจายทั่วนะคะความเขียวของเขาจะมีเป็นพื้นใบแต่สีเหลือง นะคะสีเหลืองทองจะกระจายอยู่ทั่วใบปลายใบ เรียวแหลมนะคะโคนใบสอบตัวนี้ อ่าเป็นต้นนี้เลยนะคะครูก็เป็นไม้ฟอร์ม กอฟอร์มแม่พันธุ์แต่ว่าคุณลูกค้าต้องการนะคะก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งไปนะคะเพราะว่าครูหาหาใหม่ได้นะคะตัวนี้ราคานะคะถ้าไซส์นี้ก็อยู่ที่ จริงๆเขาก็ขายกันอยู่ที่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะคะแต่ตัวตัวนี้บางท่านก็จะขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นฟอร์มกอแบบนี้แต่ตรงนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะคะครูก็ให้ไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะใครท่านใดที่มาชมย้อนหลังถ้าต้องการไซส์เล็กๆก็จองเอาไว้ที่ด้านล่างนะคะใต้คอมเมนต์ถ้าเป็นไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าต้องจองเอาไว้เพราะว่าของไม่ได้มีตลอดสำหรับเสริมลาภนะคะอ่า มาชมย้อนหลังก็ต้องจองเอาไว้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทสิบเอ็ดนิ้วก็จะเป็นฟอร์มนี้นะคะอันนี้ก็คือกวักเงินเข้าบ้านนะคะครูก็จะ ให้กับคุณลูกค้าหนึ่งต้นนะคะคือต้น กวักเงินเข้าบ้านนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะก็คุณลูกค้าท่านเดียวกันนี่แหละนะคะเป็นราคาของอโกนิมาเนาะอ่าสิบเอ็ดนิ้วก็คือไซส์นี้นะคะมีอยู่สองต้นนะคะแล้วหน่อเพิ่มมานะคะ อ่าก็เป็นต้นกวักเงินเข้าบ้านต้นเสริมลาภไม้รุ่นเก่าและต้นนี้นะคะ ต้นนี้เราเรียกว่าต้นคาถาทองนะคะก็รุ่นเก่าอีกเหมือนกันนะคะไม้รุ่นเก่าไม้อมตะไม้สวยงามแบบอมตะการดูแลนะคะตัวนี้เขาก็จะ เป็นไม้ที่ตั้งเอาไว้หน้าร้านหน้ากิจการต่างๆนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นไม้ขนาดกลางนะคะฟอร์มกอของเขาจะอยู่ที่ประมาณขนาดกลางนะคะก็ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะเอาไปตั้ง หน้าร้านหน้ากิจการได้ครูแนะนำให้ ไปเปลี่ยนกระถางนะคะหากระถางสวยงามใส่ต้นนี้นะคะเปลี่ยนกระถางใหม่เพราะว่าครูจะต้องถอดออกจากกระถางแล้วส่งนะคะถอดกระถางส่งไม่ได้ส่งทั้งกระถางนะคะเพราะว่าการขนส่งก็จะมีความลำบากถ้าเราจะส่งทั้งกระถางนะคะก็ดึงออกจากกระถางแล้วก็จะมีการแพ็คแพ็คแบบถอดออกจากกระถางนะคะเมื่อไปถึงแล้วให้คุณลูกค้าเปลี่ยนนะคะเปลี่ยน ดินปลูกได้เลยให้ใช้มะพร้าวสับสองส่วนนะคะดินร่วนดินใบก้ามปูหนึ่งส่วนและก็จะเป็นมูลไส้เดือนแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าที่มีอยู่ตามที่ครูได้สอนไปนะคะเปลี่ยนตามนั้นเลยมะพร้าวสับสองส่วนและเป็นดินใบก้ามปูหนึ่งส่วนนะคะมะพร้าวสับต้องทำอย่างไรมะพร้าวสับให้แช่ นะคะแช่น้ำล้างน้ำก่อนสองคืนนะคะแล้วจึงนำมาใช้ล้างแบบไหนให้ล้างแบบนี้นะคะก็คือหาถังกะละมังโอ่งน้ำตุ่มน้ำถังน้ำแช่เอาไว้เลยนะคะแช่เสร็จแล้วค่อยเอามาใช้สองคืนนะคะน้ำที่แช่นะคะใครมีตัวนี้อันนี้คือ เป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ เราจะหยดลงไปได้นะคะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้ก็ช่วยไล่แมลงนะคะพวกเชื้อราต่างๆ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ แช่ประมาณนี้หยดลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวครูหยดให้ดูนะคะ เนี่ยใส่ลงไปประมาณนี้เราจะหมักมะพร้าวได้ทำได้นะคะ ตัวนี้เออมันก็ช่วยได้หลายเรื่องสำหรับน้ำส้มควันไม้นะคะนำมาใช้เสร็จแล้ว หลังจากนี้ต้องยกขึ้นมาแล้วไปตากแดดไหมก็มีถามมานะคะว่าหลังจากเราแช่มะพร้าว มะพร้าวสับแล้วเวลาเอาขึ้นมาแบบนี้ต้องไปตากแดดอีกไหมก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้คือเราล้างสารแทนนินออกไปแล้วนะคะพอเราล้างสารออกไปเสร็จ เราก็ยกขึ้นมาแบบนี้อืม นะคะใส่กระถาง เปลี่ยน กระถางปลูกได้เลยนะคะก็ใส่มะพร้าวสับไปที่ก้นกระถางสักประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคะแล้วใส่วัสดุปลูกปลูกได้เลยนะคะอ่าก็เรียบร้อยตรงนี้นะคะอ่าก็เป็นวิธีการนะคะวันนี้สรุปก็คือมารู้ในเรื่องของราคาไม้มงคลก่อนไปถึงมือคุณลูกค้าเสริมลาภนะคะเสริมลาภนี้อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมส่งนะคะคาถาทองคาถาทองสิบเอ็ดนิ้วรุ่นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะยังไม่รวมส่งนะคะและก็จะมีต้นกวักเงินเข้าบ้านนะคะสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ หากท่านใดนะคะมีความต้องการหนูอยากได้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วไอ้สองร้อยห้าสิบก็จองเอาไว้นะคะใต้คอมเมนต์นี้จองเอาไว้ของมีเมื่อไหร่นะคะก็จะแจ้งให้ทราบนะคะเพราะว่าเสริมลาภเป็นต้นไม้รุ่นเก่ามีความสวยงามนะคะเอาละค่ะสำหรับไลน์นี้อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า มาคุยกันต่ออีกแป๊บหนึ่งเนาะสำหรับต้นไม้มงคล ในวันนี้นะคะเป็นในกลุ่มของอโกนิมานะคะ เราก็จะมารู้ถึงเรื่องราคา ราคาไม้มงคล อโกนิมานะคะอโกนิมาเขามีตั้งแต่รุ่นเก่านะคะอโกนิมารุ่นเก่ามี กวักเงินกวักทองนะคะเสริมลาภเสริมทรัพย์กวักโพเงินกวักโพทองรุ่นนี้นะคะก็จะครูก็จะสะสมเอาไว้บ้างนะคะแต่ว่ารุ่นใหม่ลูกผสมออกมาก็จะเป็นพวกนี้นะคะอันนี้คือพวกรุ่นใหม่ลูกผสมก็จะใบแดงๆก็แล้วแต่ว่าเราจะท่านไหนจะชอบแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ นะคะ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของไม้มงคลในเรื่องของอาชีพตรงนี้จำเป็นที่จะต้องรู้ชื่อต้นไม้นะคะ การดูแลวัสดุปลูก การขยายพันธุ์ต่างๆนะคะ ก็ตรงนี้เป็นอโกนิมานะคะ ได้เรียนรู้กับเพจนี้แล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะคะ ครูก็มีทั้งสองช่องทางก็ไปเรียนรู้ได้มือใหม่ที่อยากจะทำช่องนะคะ อยากจะค้าขายตรงนี้กด ติดตามเอาไว้เลยนะคะ ครูจะสอน ง่ายๆสไตล์ครูนิดนะคะ ที่ ประสบการณ์จากต้นไม้ก็ ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็มาให้ความรู้มาทำช่องตรงนี้ก็จะเป็นรายได้แบบ passive income นะคะ เราจะอยู่ตรงไหนจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนนะคะ ก็จะมี รายได้นะคะ ก็เป็นเงินจากต่างประเทศนะคะ ให้เรานะคะได้ได้อยู่ได้กินได้ใช้ตรงนี้นะคะ แม้ว่าเราอาจจะ พัก เราก็มีรายได้นะคะ ก็คือเป็น passive income แล้วตอนนี้นะคะเมื่อเราทำ ถึงจุดจุดหนึ่งต้นไม้มงคลของเรานี่แหละ ต้นไม้ข้างบ้านของเรานี่แหละนะคะไม่ว่าจะเป็น สมุนไพรพืชผักนะคะ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับต่างๆอยู่ที่รั้วบ้านนะคะ ก็เรา หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็จะ ดู เพจของครูดูช่องของครูแล้วทำตามนะคะ ก็จะทำให้เราเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้ตรงนี้นะคะ ไม้หนึ่งต้นสามารถทำคลิปได้เป็นสิบคลิปยี่สิบคลิปนะคะ ก็ทำได้คอนเทนต์ได้ไม่มีวันจบนะคะ ก็ดู หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของเราได้เรียนรู้ด้วยนะคะ บางท่านก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ก็มาเริ่มต้นกับครูนิดนี่แหละนะคะครูนิดสอนสร้างรายได้จากไม้มงคลข้างบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่ออย่างง่ายๆนะคะ ตัดต่อแบบ ทำได้ทันทีลงได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องวางแผนเยอะ คือเอ่อเราเอ่อสอนตัดต่อแบบง่าย ทำได้ทันที ลงได้ทันทีนะคะ ในเรื่องของการตัดต่อมือใหม่นะคะ ใครเก่งแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ดูตรงนี้แหละนะคะ และการทำช่องนะคะ ทำช่องอย่างง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ สไตล์ครูนิดนะคะ ก็คือเอ่อสร้างช่องมาเพื่อขายของ สร้างช่องเพื่อสร้างแบรนด์ สร้างช่องนะคะ เพื่อที่จะขายต้นไม้เรา เพื่อที่เอาไว้ในอนาคตนะคะ จะมีรายได้แบบ Passive นะคะ Passive ก็คือรายได้ เข้ามาแบบ ไม่มีวันจบนะคะ ก็จะอินคัมเข้ามาหาเรา ไม่ว่าเราจะนั่งยืนเดินนอนนะคะ ป่วย ต้องพักรักษาตัว มันก็ยังมีรายได้เข้ามาให้เรานะคะ ตรงนี้เออก็อยากให้ทุกคนทำเนาะ เพราะว่าการเริ่มต้นจากต้นไม้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ไม่ได้ไปลงทุนสูงหาจากที่บ้านก่อน เก็บจากที่บ้านก่อน แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมานะคะ โทรศัพท์ของเรานะคะ ก็เริ่มครูได้ค่อยๆสอนเรื่องการตัดต่อบ้างแล้วนะคะ แล้วก็จะสอนในเรื่องของการทำช่อง นะคะ ทำช่อง YouTube ขั้นพื้นฐานอย่างง่ายๆทำได้ทันทีนะคะอ่าเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เรื่องของราคาไม้มงคล นะคะ แล้วก็การเรียนรู้ชื่อต้นไม้ และก็ฝากกด แชร์ออกไปนะคะ ให้เพื่อนๆของเราได้เรียนรู้ด้วยเนาะบางบางท่านก็ยังไม่ทราบนะคะ เอาละค่ะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าจะเป็นเรื่องใดก็รอติดตามนะคะ เพจนี้นะคะ สอนสร้างรายได้จากไม้มงคลข้างบ้านนะคะ เอาละค่ะไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ